สบายๆ แบบลูกอิสาน สวัสดีครับ มื้อนี้เฮาก็มากับพรานเล็กเขาครับ ครับ พรานเล็กคนหล่อเฮาครับ
สวัสดีครับ
พรานเล็กเฮาสิพากันมาเฮ็ดหยังมื้อนี้เฮา
เฮาสิพามาใส่เบ็ดมื้อนี้
ใส่เบ็ดปลาหรือเบ็ดกบครับ
เบ็ดกบเว้ย เบ็ดปลา
พรานเล็กพาใส่เบ็ดปลา
สิพาใส่เบ็ดปลามื้อนี้ มารอติดตามชมกันเลย
รอติดตามครับ พรานเล็กสิมานบ่ครับ
สิมานบ่
พรานเล็กก็ยังโสดอยู่เด้อครับเนี่ย หากินหมานครับ พรานเล็กคนหล่อหากินหมาน หมานบ่หมานมาลุ้นกันมื้อนี้แหละครับ พรานเล็กครับ ขี่กระเดือนตัวบักใหญ่เลย จังได๋ปลาตัวใหญ่บ่ โอ้ ใส่กรรไกรตัดอีก ปลาโธ่
ของแท้
อนามัยนะเนาะ
บ่เดี๋ยวมันหยิกยาก
<laughs> มันตัวใหญ่มันหยิกยากเลย
ยาก
ไปครับ ติดตามกันครับพี่น้อง พรานเล็กสิหมานบ่ ไม้หลังแรกพรานเล็กก็ใส่นี่เรื่อยว่าซั่น เด็ดเด็ด
แหกมาน ของที่เสียบ่อยู่ว่ะ ดินยังไง
เดี๋ยวพี่ได้ปลาใหญ่หลากไปเด้ ไปครับ ติดตามชมครับ
บรรยากาศ
บรรยากาศกำลังดีครับนี่ครับ
แดดกำลังบด แดดกำลัง พระอาทิตย์กำลังตก
นี่ปฏิกิริยานะครับ ใส่เข้าไปบางหัน ตึกตึกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ บรรยากาศแดดร่มลมตกครับ
ว้าย ปลาหน่อยกิน เนี่ย เสียบลงแล้วก็เบิ่งนี่แหละครับ เสียบลงแล้วดึงเลย
หยังเนาะกินมาทางพรานเล็กว่ะ กับพรานเล็ก จักหน่อยเฮาก็ใส่เบ็ดใส่หนูครับ บัดนี้ต่อไป เดี๋ยวจักหน่อยเกี่ยวข้าวนี่ก็เริ่มใส่หนูแล้วครับ ดักหนูหางหนูครับ แต่ช่วงนี้เฮาหาปลา หาปลาก่อนครับ ช่วงนี้หน้าฝน ช่วงนี้หน้าฝนเฮาก็หาปลาก่อนครับ ใส่เบ็ดครับ ช่วงนี้ใส่เบ็ดปลาเบ็ดกบไปครับ หาอยู่หากินแบบลูกอิสานเฮาครับ เป็นพรานเล็ก สิหมานบ่มื้อนี้ครับพี่น้อง
ใส่เบ็ดกบมันจากหลัง
โอ้ มีการใส่เบ็ดกบอีกนะครับ วิธีใส่เบ็ดกบ พรานเล็ก ปัดล้านจักหน้อย สัมพรานเล็กว่า นี่ครับ ใส่เบ็ดกบครับ สูตรพรานเล็ก สิหมานบ่หมานก็มาลุ้นกันครับพี่น้อง ใส่เบ็ดกบนี่ ขี้กระเดือนสิยาวแน่เด้อครับ นี่ครับ นี่ครับ ใส่ไส้เดือนยาวแน่ครับ ถ้าเบ็ดกบพรานเล็กว่า
กบมันยังตัวบ่ใหญ่ปานใด
ขี้กระเดือนมันสิใหญ่กว่ากบบ่
แม่นอยู่บ่จัก
คือตัวใหญ่เลยขี้กระเดือน
ขี้กระเดือนแต่งตัว
บ่สิกบนั่งอมมาซื้อกับไปบ่เป็น
ตั้งนี่น้ำบ่วะ
นี่ครับ เป็นไม้ไหนาครับตอนนี้ โอ้ย ไม้เด็ดๆ ไม้เด็ดๆ นะครับ พรานเล็ก บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาเฮานี่แหละครับ หาอยู่หากินครับ นี่นะครับ ฉบับลูกอีสานเฮา หาพอได้อยู่ได้กินไปครับ ใส่เบ็ดปลาครับพี่น้อง นี่ไม้ไหนา ไม้งามๆ เลยครับ ไม้นี่
เจ้านี่มีเอียนำเด้อ มันหูเป็นยังวะ
แจ้งเขายากเลย
ถือหัวหญ้า
ไปครับ ลุ้นกับพรานเล็กอีกครับ
ใส่นี่หลังหนึ่ง
ครับ ลุ้นว่าพรานเล็กเฮาสิหมานบ่มื้อนี้ หาอยู่หากินฉบับพรานเล็ก
หมานบ่
หมานบ่ มาลุ้นกัน นี่ครับ เบ็ดไปอีกแล้วครับ ตามไปลุ้นอีกครับพี่น้อง พรานเล็กเห็นไม้ เห็นไม้แล้ว ใส่เบ็ดกบก็น่าว่ะ ปัดล้าน ปัดล้าน พรานเล็ก ให้กบแนมเห็นได้สะดวกสบาย ครับ ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาสลับกันไปครับ มองได้เหมาะที่ใส่เบ็ดกบก็ใส่กบครับ มองได้ซี่คือ เป็นแต่ใส่เบ็ดปลาก็ใส่ปลา พรานเล็ก เด้อครับ ผู้บ่าวยังโสดอยู่ พี่น้องฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็ดีครับ พรานเล็กคนรอ ยังต้องการผู้สาว
ต้องการผู้สาวเขา
โอ้ รุ่นหลังต่อไปครับ ใส่ไปอีกครับพี่น้อง
โอ้ย ตกสา จับได้เด้อ เทื่อตกสาแหม
ระวังปลาคอใหญ่ดึงไปเรื่อยเลยครับ คนมักหาอยู่หากินครับ สาวทางฝั่งลาวก็สนใจก็ทักมาเด้อครับ เดี๋ยวผมจะเอาเบอร์พรานเล็กให้ถ้าทักมา ผู้บ่าวโสดหาอยู่หากินก็เก่งหมานครับ ไถไฮ่ไถนาก็เก่ง ตัดไม้ไง่ค้อนก็เก่งครับ ได้ทุกอย่างพรานเล็กเนี่ย บ่ทันมีแต่ผู้สาวอย่างเดียวครับ
เอาใส่ที เอาใส่ได้บ่ ให้เอง
นี่ครับ บรรยากาศท้องไฮ่ท้องนาครับ กับพรานเล็ก มาลุ้นว่ามื้อนี้พรานเล็กสิได้ปลาบ่ครับ มื้อนี้สิหาอยู่หากินหมานสมว่าเป็นพรานเล็กบ่ ผู้สาวฝั่งลาวก็เอาแรงอกแรงใจมาซอยเด้อครับ ให้กำลังใจพรานเล็กเด้อ
ฝั่งลาว
บ่าวไทย พรานเล็กต้องการสาวลาว ลงพรานเล็กใส่ไปอีกครับ เป็นจังใด
ปลา
ปลาหวานแล้ว อย่าเลย เสียบเบ็ดหัวลวนเนาะหั่นเด้ มันสิหมานโพดนะ
ไม่น่าบัดนี้
ไปให้หน้าครับบัดนี้ เออ ครับ ครับ เป็นไม้ให้หน้าครับบัดนี้ ไม้งามๆ ก็บรรยากาศ ทุ่งนาเฮา
ทั้งปลา ปลาทั้งเอียน
ใส่ได้หยังเอาสุแนวว่าซั่น ได้ปลาเอาปลาได้เอียนเอาเอียนพรานเล็กว่า ยันแต่ได้เอียนเก็ดแล้วหกบานนี่พรานเล็กเอ้ย
ใส่แบบตรงสายไผ่พร้อม
ส่งสายให้พร้อมสูตรได้เด้ออีกบัด
งุ้มลงเลย
สูตรพรานเล็ก
ไอ้สีดึงว่ะ
เอา ไปทางใดดีทางใดสิมัน ไปเบิ่ง ตามสายตาพรานเล็ก นี่ครับพี่น้อง
หกแห่ง หกโพด
เดี๋ยวมาลุ้นนำกันนี่ครับพี่น้อง
ใส่อยู่บ่
ใส่อยู่
ใส่มานี่บ่
นี่ครับโอ้
ใส่ออกไปฝุ่น
มาแล้วครับนี่ครับพรานเฮาพรานหนุ่มครับ
สวัสดีครับ
ห่างหายไปโดนครับ
พ่อแม่พี่น้อง
เดี๋ยว
ไม่เห็นหน้าเห็นหนวด
ขึ้นหน่อย
ต่อไปก็จะเห็นดูอยู่ครับสองคนสองพรานนี่แหละครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะจัดให้ลงให้เรื่อยๆครับคลิปนี่ครับพรานหนุ่มมาแบ่งเบ็ดไปซอยกันนะครับ
มาใส่นะ
หาอยู่หากินครับพี่น้อง สองพรานไผสีมานครับ กำลังแบ่งพูด
ม้วนไม้ก็ โอ้ใส่ได้เดียวนะม้วนไม้
พรานเล็กกับสลัดเนาะครับเวียดเก่าให้อายว่าซั่นเวียดใหม่ข่อยเอาเอง <laughs> พรานเล็กหนุ่มว่าบ่เกี่ยวซั่นว่าแต่มานว่าซั่น ไอ้เรื่องครับเบิ่งฝีมือพรานหนุ่มเบิ่ง กันบ่กับพรานเล็กพรานหนุ่มมากก็เคลียร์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  สาทวนทวนทวน
ครับส่วน
นี่ สูตรพรานหนุ่มครับเบิ่
ใส่ซ้ำนี้เลย
งสูตรพรานหนุ่ม
ใส่ซ้ำ ยัง
เบ็ดของนะพี่น้อง
หลังแรก
เบ็ดของนะครับ
เห็นบ่ล่ะสูตรเดียวกัน
หลังแรกก็ควงแล้วบัดนี้เอ้า <laughs> มันเป็นตะหยงแท้เนาะมื้อนี้เนาะ
เฮ็ดคือคน บ่เคยใส่เบ็ดพี่น้อง
สูตรเดียวกันยังวะ จับเบ็ดปั๊บของปืบโหลด
สูตรน้อยอีกเนาะว่าซั่น คอยแก่ไปนี่ละ
ปัญหามีให้แก้ครับ
แก่บ่
หาไม่ให้แก่
แก่บ่แก่บ่
นี่สูตรพรานหนุ่มเบิ่ง
แก่บ่พี่น้อง
เบิ่งสูตรพรานหนุ่มเบิ่ง เวียดเก่าพรานเล็กเอาให้
แต่เก่าเบ็ดเก่านี่เก่าเท่าไดครับ
เบ็ดเก่านั่นมันอยู่อำคนเก่าตัว
เวียดเก่ากับเก่า เรียนก็ตัวบักใหญ่พอต้ม <laughs> ว่ามันเอียนหน่อย
ยิกก็บ่อยากขาดพี่น้องเอ้ย หลากหลาย
นี่สูตรพรานหนุ่มเด้อครับนี่ นี่ ตี จักหน่อยหล่อ
เป็นการเอิ่นปลาครับ
เสียบลมหัวลงไปเลย
เหยียบลมหัวลงไปเลยครับ
ไปยังคือลมแนวนี่ครับขอถามนะครับ
มันจะกินเลิกครับมันจังบ่หลุด
โอ้พรานหนุ่มไม่สูตรเด้อครับ
โอ้ ใส่ดีบ่นะ
ลมหัวลงเลยว่าซั่น ถ้าล้มหัวมันยังกินเลือกบ่
แม่น
นี่คือสูตรพรานหนุ่มนะครับพี่น้อง ปลาสิบ่ตื่นว่าซั่น สิบ่ดีดขึ้น ไผสิเอาไปลองใส่เบิ่งกันได้เด้อครับพี่น้อง พรานหนุ่มการันตี ถ้ากินแล้วบ่มีหลุดว่าซั่น
ไม่รุดครับเลิกแค่
เลิก
ไม่พามาเวทเอาพุ่นนะครับ
กินเลือกจนได้พามาเบ็ดเอาครับสูตรนี้ นี่ครับพรานหนุ่ม คล่องแคล่วครับ ล้มหัวลงไปอีกแล้ว นี่สูตรพรานหนุ่ม นี่นะครับพรานหนุ่มสีรวมหัวลงไปเลยครับ ครับ รุ่นน้ำกันอีกทีนึงครับพี่น้องบรรยากาศกำลังดีครับ นี่สองผ่าน ผู้ละสน ส่วนของไฟสีมันก็กันครับ นี่ระหว่างพรานหนุ่มกับพรานเล็ก พรานหนุ่มมีทั้งนี้ครับ พรานเล็กทั้งพรานเล็กกับพรานเล็กอยู่หันครับ ไผสีมันกว่ากันครับอ้ายกับน้อง นี่พรานเล็ก
ใช่เกินเลยนะ
<laughs> พรานเล็กก็สูตรดอมหัวลงคือกันครับ เอาหัวลงคือกันสูตรเดียวกันกับพรานหนุ่ม เรื่องครับสูตรนี้ไผสีมันครับ รับประกันเดี๋ยวผ้ายามให้ เบิ่งเลยครับมือแรงนี่
เดี๋ยวเขาสิยกไว้
นี่ครับ คลิปนี้เป็นคลิปใส่ครับ เดี๋ยวผมสิเฮ็ดคลิปตอนยามให้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับ
2 EP ครับ
เป็น2 EP เพราะว่ามันสิยาวเกินไปนะครับถ้า อยู่ในคลิปเดียวกันครับเดี๋ยวสิเป็นเฮ็ด2คลิปนะครับตอนยามก็สิเฮ็ดอีกคลิปหนึ่งครับ นี่คือตอนใส่นี่สูตรฉบับ
ตรงนี้ใส่ ร้อยไปเลย
พรานเล็กกับพรานหนุ่มครับ
สลับกัน
ให้เบิ่งครับ ว่าสูตรนี้สิได้ผลบ่ได้ผลมื้อ ติดตามในคลิปตอนยามนะครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับเดี๋ยวพบกันใหม่ตอนยามครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ